อันนี้ก็อยากจะ เรียนสอบถามพระอาจารย์นะครับว่า ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่อง เหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์เนี่ยนะครับอาจารย์มีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างครับ
มันก็มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะ เกี่ยวกับพวกธาตุพวกนี้เหมือนกับที่ของอาจารย์ห้อยเนี้ย
ครับ
หรือกับเหมือนกับที่ของฉันห้อยอยู่เนี้ย
ครับ
ที่มาจากเขาอึมครึมใช่ไหม
ใช่ครับ
นะก็ก็คือว่า มันก็ได้ยินมาจากตั้งแต่เด็ก จนโตเนี่ยจนว่า พวกเนี้ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามเองตามธรรมชาติ
ครับ
แต่การหุง การหุงแร่ธาตุพวกเนี้ย มันก็ ก็เป็นเป็นวิธีการที่ทำกันมานานแล้ว
ครับ
นะ ตั้งแต่สมัยโบราณในการเดินทัพการหล่อพระท่ากระดาน การหล่อพระเนื้อตะกั่วของโบราณสมัยก่อนเนี้ย
ใช่ครับ
ก็เกิดจากการหุง หุงหุงต้ม ธาตุตะกั่วพวกเนี้ยธาตุเหล็กพวกเนี้ยเหล็กไหลพวกเนี้ย
ครับ
จนจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละ นะก็คือได้ยินได้เรื่องเล่าได้เห็นได้รู้วันมันเนี้ย
ครับ
มันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว อ่าก็เป็นความเชื่อของคนโบราณที่ว่าจะมีเป็นทำให้เกิดการหลอมตัวของธาตุต่างๆเนี้ย ทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยก็เกิดเป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อมีความเชื่อถือ เหมือนกับพระสังฆทานเนี่ยก็เกิดจากการทำแบบนี้ ถึงให้เป็นรูปเป็นร่างของพระขึ้นมา อืม
ครับ
ความรู้เท่าที่มีก็อยู่เท่านี้แหละนะโยม
คราวนี้ต้องต้องพูดถึงนะครับเพื่อนๆสายมูก็คือ กาญจนบุรีเนี่ยนะครับอาจารย์ต้องยอมรับว่าเป็นดินแดน หรือ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้วอย่างที่พระอาจารย์ให้ให้ดูนะครับก็จะเป็นเหมือนที่ผมห้อยเนี่ย
อ่า
อย่างแรกคำคืมเนี่ยเขาจะเรียกว่า เป็นเหล็กไหลนะครับบางคนจะเรียกเหล็กไหลก็คือเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ใช่ใช่
แต่ลักษณะเมื่อกี้ที่เราดูดูตามคลิปเนี่ยนะครับเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือการหุงโดยโลหะธาตุ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคำว่าโลหะธาตุนะครับก็คือการนำ ธาตุ นะครับไม่ว่าจะเป็น ดีบุกไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นเงินหรือประหลอดก็ตาม ซึ่งการหุง โลหะธาตุเหล่านี้เนี่ย ผู้ผู้ที่หุงเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้หรือจะต้องศึกษาก่อนว่าโลหะธาตุแต่ละชนิดเนี่ย มันมีมีพุทธคุณนะครับเด่นทางด้านไหน ซึ่งจากเหล็กไหลเงินยวงเนี่ย เราก็จะเห็นละนะครับว่าจะมีลักษณะสีขาวดังนั้นโลหะธาตุที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นเงินนอกจากจะเป็น โลหะธาตุอย่างอื่นแล้วเนี่ย นะครับ การที่ นำมาโลหะธาตุเหล่านี้มารวมกันแล้วก็หลอม มาหล่อออกมาเป็น เหล็กไหลลักษณะแบบนี้นะครับโดยผ่าน รังมดนะครับซึ่งมีความสวยงามตามธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย จึงทำให้โลหะธาตุที่ออกมาเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ ประกอบกับเราได้ประจุในเรื่องของพุทธคุณนะครับโดยพระอาจารย์สมชาติ ลงไปด้วยเนี่ยเลยทำให้โลหะธาตุ ที่เราที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มแข็งทางด้านพุทธคุณนะครับ
อืม
จัดว่าเป็น เครื่องรางของขลังในตำนานอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หาชมได้ยาก
ยากยากยาก
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องเรียน นะครับเหมือนที่พระอาจารย์บอกที่เขาหล่อมาเป็นสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็จะทำมาจากโรงหล่อ
ใช่ใช่แต่อันนี้เรารอจากธรรมชาติ
ซึ่งตรงเนี้ย ใช่ครับซึ่ง การที่เราทำจากโรงหล่อเนี่ยเราจะไม่เห็นวิธีการทำว่าเขาทำกันแบบไหนโลหะธาตุที่เขาใช้เนี่ยคือโลหะธาตุอะไร
ใช่ ใช่ อันนี้มันรอมาแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามันเดินทางตามตามช่องตามทางของปวกมด
นะครับ ใช่ครับ
ที่ที่มันเป็นรูมันถึงออกมาลักษณะที่ไม่สวย เป็นเป็นลักษณะแบบการหยดที่ติดต่อกันแต่ทีเล็กทีละน้อยนะนะ
ครับ
อืมไม่เหมือนกับลงรอ
ซึ่งตรงเนี้ยพอเราประจุนะครับอย่างเพื่อนๆสายมูเนี่ยจะทราบกันเลยว่าพวกเราเราสายมูเนี่ยมองหา เขาเรียกว่าเครื่องราง ที่ศักดิ์สิทธิ์และที่ที่ที่สำคัญนะครับอาจารย์หลายคนมองหาเครื่องรางที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเขาได้ เครื่องรางที่โดยเฉพาะ เหล็กไหลเนี่ยไม่ว่าจะเกิดการหุงก็ดีในเรื่องของแร่แร่กายสิทธิ์ก็ดีเนี่ย เขาบอกว่าตรงนี้เขาเชื่อกันนะครับว่า พอเราทำครบ กระบวนการแล้วเนี่ย เขาเอาไปบูชามันจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในในในชีวิตของ
ใช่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  ใช่ใช่
ของคนที่ครอบครองตรงนั้น
มีมีมีความเปลี่ยนแปลงไปในในทางที่ดีของชีวิต
ครับ
อ่า อันนี้เป็นความเชื่อมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อย่างสถานที่ ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ
มีส่วนมีส่วน
สถานที่แต่ละแต่ละแต่ละสถานที่ของของการกาญจนบุรีเนี่ยผมบอกเลยว่ามีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกัน อย่างของที่พระอาจารย์อยู่เนี่ยก็มีความเข้มขลัง
อ่า
อีกแบบหนึ่ง ตรงเนี้ย ที่ผมบอกว่าพลังธรรมชาตินะครับ เป็นพลังที่ พูดถึงว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มี ที่มีฤทธิ์อยู่อยู่ในอยู่ในตัวเองดังนั้นการปลุกเสกหรือการทำเครื่องรางจากธรรมชาติตามสถานที่นั้นๆเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยนะครับ ก็เกิดจากการหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากการ ปลุกเสกโดยอ ของพระอาจารย์นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นพลังธรรมชาติที่ เป็นของ
สถานที่
ของสถานที่ตรงนั้นด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ ใช่
เลยทำให้เราเนี่ยอย่างที่ผมถือเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงอันนี้เนี่ย ผมถือว่าครบนะครับ
อืม
ก็คือพุทธคุณเนี่ย ทั้งธรรมชาติด้วยทั้งพุทธคุณที่เกิดจาก พระอาจารย์อธิษฐานจิตลงไปเนี่ย ตรงนี้ผมถือว่าใครได้เงินยวงชิ้นนี้ไปเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางของขลังเลย
อืม
พระอาจารย์อยากมีอะไรเสริมให้กับ เพื่อนๆสายมูหรือคนที่รับชมทางช่องไหมครับ
ก็ก็ก็ถ้าถ้าเป็นผู้ที่ คิดที่จะเอาไปเป็นพุทธคุณไปเป็นการต่อยอดกับชีวิตเพื่อเป็นที่มงคลนะสำหรับที่จะขึ้นปีใหม่เนี้ย ฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นมงคล กับตัวแล้วก็กับครอบครัวที่ได้นำไปบูชานะสืบต่อไปอ่ะท่านี้อาจารย์โยม
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
อ่ะสาธุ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 จ้ะ
พระอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้ เกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ที่เราได้ทำการ หุงเหล็กไหลนะครับโดยที่ การหุงเนี่ยในพิธี
ก็สะดวกได้ดี
สะดวก แล้วก็จบลงด้วยดีนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่จะให้เพื่อนๆสายมูเราเนี่ย ได้เห็นวิธีการทำหรือการหุงแบบโบราณเขาทำกันอย่างไร นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุอ่ะ